พาลนักษัตร งานนักขัตของคนพาล พระไตรปิฎก อรรถกถาขุททกนิกาย คาถาธรรมบทอัปมาทวรรคที่สอง สมัยหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี มีการเชิญชวนให้ประชาชน ร่วมงานพาลนักษัตร เจ็ดวัน เป็นการละเล่นแบบคนพาล คือผู้ร่วมงาน จะต้องทาร่างกายด้วยขี้เถ้า และโคมัย ขี้โค จากนั้นก็เที่ยวไปตามบ้านเรือน แล้วกล่าววาจาของอสัตบุรุษ วจีทุจริตสี่ แม้จะพบกับญาติ คนที่มีจิตใจดี หรือบรรพชิต พวกเขาก็ไม่เกิดความละอาย ยังกล่าววาจานั้นต่อไป ประชาชนคนใด ไม่อาจทนฟังคำนั้นได้ ก็จะจ่ายเงินให้คนพวกนั้น ครึ่งกหาปณะบ้าง กหาปณะหนึ่งบ้าง เมื่อคนเหล่านั้น ได้เงินแล้ว ก็ไปสู่เรือนหลังอื่นๆ ในสมัยนั้น กรุงสาวัตถี มีพระอริยสาวกอยู่ประมาณห้าโกฏ พวกท่านห่วงใยพระศาสดา ไม่ต้องการให้เสด็จเข้ากรุงในช่วงเจ็ดวันนี้ จึงส่งข่าวไป ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้า และภิกษุสงฆ์ อย่าเสด็จเข้าไปภายในพระนคร ตลอดเจ็ดวันนี้ พวกเรา จะจัดภัตและยาคูเป็นต้น จะให้คนนำเข้ามาถวาย ในพระเชตวัน แม้พวกเรา ก็จะไม่ออกจากบ้าน จนกว่างานพาลนักษัตร จะผ่านพ้นไปแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์ ก็ทรงกระทำตามคำแนะนำนั้น ในวันที่แปด งานนักษัตรสิ้นสุดแล้ว อริยสาวกเหล่านั้น ทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้า เสด็จเข้าไปภายในพระนคร ถวายมหาทานแล้ว พวกเขากราบทูลว่า เจ็ดวันที่ผ่านมา พวกข้าพระองค์ ใช้ชีวิตอย่างลำบากยิ่ง ตอนได้ยินวาจา ของชนพาลนั้น หูของข้าพระองค์ มีอาการดังว่า จะแตกทำลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า การกระทำของคนพาล ผู้มีปัญญาทราม ย่อมเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนคนผู้มีปัญญา รักษาความไม่ประมาท ไว้เหมือนรักษาทรัพย์ที่เป็นประโยชน์ ย่อมบรรลุสมบัติ คืออมตะมหานิพพาน แล้วตรัสภาษิตนี้ คนพาลหมายถึง ชนผู้ซึ่งไม่รู้จักประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้า ผู้มีปัญญาทราม คือคนไร้ปัญญา ซึ่งใช้วันเวลาให้หมดไป กับความประมาท คือการเล่นพาลนักษัตร เมธาวี ผู้มีปัญญา หมายถึง บัณฑิตผู้มีปัญญารุ่งเรืองในธรรม เห็นอานิสงส์ของความไม่ประมาทว่า ผู้ไม่ประมาท ย่อมบรรลุฌานทั้งหลาย ย่อมบรรลุโลกุตตรธรรมเก้า หรือธรรมวิชาสาม อภิญญาหก ให้ถึงพร้อมได้ มาประมาทัง อย่าประมาท คืออย่าให้วันเวลาผ่านไป ด้วยความประมาท และอย่าให้ตัณหาเกิดขึ้น แล้วใกล้ชิดยินดีในกาม ทั้งวัตถุกาม และกิเลสกาม ผู้ไม่ประมาท ในที่นี้หมายถึง ผู้มีสติมั่นคง เพ่งพิจารณาอยู่ ในสมถะและวิปัสสนา ย่อมบรรลุถึงความสุข คือนิพพาน สุขอันไพบูลย์ คือโอฬาร คติธรรมความรู้ กิจกรรมของคนพาล ไม่ได้เกิดจากปัญญา จึงดำเนินไป ด้วยความประมาท ดังนี้แล